For Eidsvoll due at fourteen thirty-two is now arriving on track one.
มาแล้ว รถไฟมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วรถไฟมาแล้ว ส่งพี่เขาขึ้นรถไฟ
ฮ้อน
โชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัย
จ้า
ขอบคุณที่มาเยี่ยม <laughs> มานะคะคุณนะรถเมล์รถไฟมาแล้วคุณนะ
เราจะมาเยี่ยมใหม่
เออ นี่ มาแล้ว อ้าว คูจากน้อยด้วย โชคดีนะคะ
เจอกันที่เมืองไทย
<laughs> ให้หิ้วขึ้นซอยปะ
ไอ้ไฟอะไรอ่ะ
อ่ะซอยเด้อ อ่ะ ฮะ
มามา
ไปไปไป นี่นี่นี่เอาไปโอเค อ่ะ คุณนะ <laughs> ก็จะเข้ากล้องน้ำ
Linje R E elleve til Skien klokka fjorten trettitre
อืม
kommer nå på spor tre.
อืม สายพ้นกันสิมา สายไปทางอีกทางนึงนะ เขาไปเขาไปโลอยู่ ทางนู้น รางรางที่สอง
The R E eleven service to Skien due at fourteen thirty-three is now arriving on track three.
<laughs> ไปพายอยู่ <laughs> ได้ละ เป็นเงา เป็นเงาไม่น้อย <laughs> มาแล้วคุณนะรถไฟกันไหมไง รถไฟขบวนเดินวิ่งจวดมาแล้ว ไม่ได้เวลาแล้ววะ ไปละ <laughs> เดินทางปลอดภัยจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว เดินทางปลอดภัยเด้อ อืมคุณ ขบวนหันกะทิออกโอ้คนคนโดยสาร โดยสารจากนี่ก็จะไปทางเมืองอีกเมืองนึง นี่ก็มาจากออสโล นี่มาจากออสโล ไปละ ขบวนน้อยเนาะขบวนนี้ขบวนน้อย ไปแล้วไปแล้ว จ้าเดี๋ยวแม่น้อยก็จะขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะช่องแม่น้อยนอร์เวย์จ้า สวัสดีจ้า